สวัสดีครับ เดี๋ยวอีกสักครู่เราไปดูใกล้ๆกันเลยดูอาจารย์โกะปรับระดับพื้นที่ บ่าย 2แล้วมั้งเนี่ยยังไม่ได้กินข้าวกลางวันเลยป่ะเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกัน เดี๋ยวปรับตรงนี้หน่อยนึง พอเสร็จแล้วก็ นี่ขวามือเราจะมีการไถ นี่เห็นรอยไถนี่มันสูง นั่นแหละจะไปทางหน้ารถไถน่ะ ลักษณะดินค่อนข้างเหนียวเลยละ โอ้โหเอาแล้วเดี๋ยวจะเกิดการฟรีเกิดขึ้น เริ่มลงไปดันแล้ว โอ้โหมาแล้วเห็นดินเหนียวเลย และตรงนี้มันต่ำรอยรถเกี่ยวนะ โอ้โหรอยรถเกี่ยวบานเลยเต็มเลย แสดงว่าหล่มแน่ตรงนี้ เอาขาไปปั่นก็เรียบร้อยไป โอ้โหแต่จะให้ลงให้มันเสมอกันนี่ น่าจะไถหลายเที่ยวหน่อย นั่นแหละมาเกี่ยวไว้ตรงหน้านะครับนะโอ้โห มาเลยเต็มไปหน้าไปดันหน้ามันเลย โหดินค่อนข้างเหนียว เห็นร่องรอยรถเกี่ยวไหมครับน่ะ นี่ ปั่นลูกกระสุนได้เลย เนี่ยมาทางเนี้ยดินเหนียว ต้องขยันไถหลายๆเที่ยวหน่อยแล้วกัน เพื่อจะเอาดินมา เอาละเริ่มดันไปในที่ลุ่มแล้วที่ต่ำๆตรงนั้น เจอดินเหนียวก็ต้องมีการไถหลายๆเที่ยวแล้ว ยิ่งลึกยิ่งเจอดินเหนียว ยังดีนะไม่ฟรี โอ้โหทะเลาะฟรีแล้วกินน้ำมันหลาย แล้วไม่ค่อยได้งานด้วย อ่ะไก่จะเสร็จแล้วครับ เหลือเก็บรายละเอียดอีกนิดหน่อย เพราะจะเอาลึกไปกว่านั้นไม่ได้แล้วดินเหนียว เสียเวลากินค่าชั่วโมงเจ้าของนาเขา เอาละเก็บแผ่วๆแล้ว เพราะว่ามันเยอะกว่านี้ไม่ได้ไป เราก็ต้องจากลาเพียงเท่านี้พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตาม สวัสดีครับ